เป้าหมายของวันนี้ของพวกเราง่ายมากๆมาหาของกินฮะ
อ่า ชาร์จเลยร้านไหนอร่อยปุ๊บก็ดูน่ากินปุ๊บเราก็ชาร์จเลยนี่แกมาข้างในหน้าตาเป็นงี้นะฮะ นี่ฮะนี่คือไส้ หมูใหญ่
อันใหญ่ อืม
ไส้ไก่
อันนี้คืออกไก่
น่าจะยัง
อืม ลองชิมเลย
นี่ อร่อยอ่ะ
ไม้หนึ่งใหญ่นะฮะบาร์บีคิวหมู
ลองชิมครับ
ผมบอกให้ว่าปริมาณเนี่ยยี่สิบบาทอะจุก
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่งานมหกรรมโอท็อปจังหวัดนนทบุรีนะครับบอกเลยว่างานนี้เพิ่งจัดครั้งแรกในรอบสามปีหลังจากโควิดด้วย
ครับผมงานนี้จัดที่ศาลากลางจังหวัดนนทบุรีนะฮะเรียกว่าอยู่หน้าบ้านเราเลยนะฮะงานนี้ก็คือจะรวมของกินของเที่ยวของใช้ในจังหวัดนนทบุรีที่เป็นฝีมือคนนนท์มาเปิดเป็นบูธต่างๆเป้าหมายของวันนี้ของพวกเราง่ายมากๆมาหาของกินฮะ
อ่า ชาร์จเลยร้านไหนอร่อยปุ๊บก็ดูน่ากินปุ๊บเราก็ชาร์จเลย จะเป็นโซนเสื้อผ้าเราเราจะคลิปไปเลย
เออข้ามไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น insert ให้ว่ามีเสื้อผ้าประมาณไหนโอเคไปเลยครับลุยครับ ชื่อร้านอะไรครับ
ยูนุสเคบับครับ
อะไรนะครับ
ยูนุสเคบับ
ยูรุสเคบับปกติขายอยู่ที่ไหนครับ
ตลาดน้องฮูกครับ
ตลาดนกฮูกอ๋อแล้วเอ้ยร้านนี้ดังอยู่แล้วเนี่ยผมเคยได้ยินร้านนี้ดังอยู่แล้ว
ตลาดน้องฮูกครับ
มีมีมีเมนูอะไรเป็นอะไรบ้างครับ
เคบับเนื้อร้านนี้เป็นไก่
เนื้อเนื้อเนื้อสามครับ
เนื้อหนึ่ง ได้อะไรนะทำรายการนี่อยู่ใช่ไหมอ่ะ
ยูทูบยูทูบเดอะแฝดครับ
การอะไรนะ
เดอะแฝดครับเป็นกินเดี๋ยวผมจะเดินกิน
อ่าใช่ใช่ใช่ที่ว่าที่ว่าชิมอาหารต่างๆนะครับ
อ่าครับอันนี้ก็คือไว้
ใช่
warm ไก่ตลอดเวลา
ใช่ครับต้องเปิดให้มันอุ่นตลอดเวลา
อ๋อแล้วอันนี้เนื้อนี่คือไปทำสุกที่อื่นมาก่อนหรือมันสุกที่
ไม่ครับถูกที่นี่เลยครับอันนี้ผม
สุกที่ไอเตานี่เลย
ใช่ครับ
ลองกินจากร้านแรกนะร้านเคบับนะอันนี้เป็นเคบับเนื้อ
นี่แกมาข้างในหน้าตาเป็นงี้นะฮะ นี่ฮะนี่คือไส้ หมูใหญ่
อันใหญ่ อืมคล้ายๆทาโก้เบล
อืมขายอยู่ที่ตลาดหนองฮูกผมได้มานานแล้วว่าร้านเนี้ยอร่อย
อืม
แล้วมันก็อร่อยจริงๆ
มา
ปกติขายอยู่ที่ไหนครับ
ใช่ครับ อ่าสุพรรณบุรีครับผม
แล้วทำไมมาขายที่งานเนี้ยฮะ
อ่ามากับพี่ครับ
อ๋อมากับพี่ปกติ
พี่พี่เป็นคนนนท์อยู่แล้วหรือว่าไงครับ
ใช่ใช่ครับ
บุรีนะเป็นทาโกยากิลูกละห้าบาทมีทั้งหมดกี่ไส้ครับพี่
ใช่ครับ มีทั้งหมดแปดไส้ครับบางทีก็เก้าครับผม
มีทั้งหมด
สิบลูกปีหนึ่งแล้วก็เอาสิบลูกไหมก็เอามาอย่างละไส้เลย
เอาสิบลูกอย่างละไส้เลยก็ได้ครับหนึ่งลูกลูกใหญ่ลูกละแค่ห้าบาทนะครับ
ลองทาโกยากิร้านข้างๆเคบับนะครับสาหร่ายแน่นๆนะไม่รู้ไส้อะไรนะผมผมมั่วมานะ ผม
กรอบนอกนุ่มใน
ไส้ของผมเป็นไส้ชีสป่ะ
อืม
โคตรนัวไส้ชีสอ่ะ
ให้ดูนะฮะอร่อย อืม
คือกินไปยังเจอไส้อ่ะ
อืมอร่อย
อ้าว
เฮ้ยนัวต่อไปไปฝั่งนู้นฮะไก่ย่างบางตาลอยู่
ครับไก่ย่างบางตาลนะครับร้านนี้ปกติตั้งขายอยู่ที่ไหนครับ
งานวัดค่ะ งานวัดตามงานวัด
อ๋อ จะไปขายตามงานวัด
ต้อง อ่าพวกเราเคยกินมาหลายรอบแล้วนะเราต้องบอกเลยว่าไก่ย่างเขารสชาติดีมาก
ใช่ค่ะ
ต้นตำรับมันมันเป็นไก่ย่างรถไฟราชบุรีมั้ง
ใช่
นะฮะนี่น่องติดสะโพกขายยังไงฮะ
ไม้ละหกสิบจ้ะ
ไม้แล้วหกสิบแล้วอันนี้อกไก่
อันนี้หน้าอกค่ะ อันนี้เป็นเนื้อล้วนไม่ไม่มีไม่ติดกระดูก
ไม่มีกระดูกเอ้ยงั้นผมเอาอกแดงขายยังไงฮะ
ใช่เป็นเนื้อหน้าอกล้วน อันนี้ไม้ละหกสิบเหมือนกันค่ะ
ไม้ละหกสิบโอ้ยนักกล้ามกินได้
อ่ะเอาเอา เอาสองอก
ใช่
ไม่ได้ไปไหนไกลเลย เดินอยู่
ผมว่า ผมว่าสามร้านก็เกมแล้ว
นี่นี่ผมขอข้ามให้ดูหน่อย ร้านแรกร้านสองอยู่นี่ นี่เรามาอยู่ตรงนี้แล้ว
กระดูกสายไก่
อันนี้คืออกไก่
น่าจะยัง
อืมแต่มันไม่มีกระดูกเลยนั่นอ่ะ
อืม แล้วมันก็คือเรียวไก่ย่างบางตาลคือจะไม่หวานจะออกไปทางหอมๆเค็มๆ
อืม
ครับ
อันนี้เหมาะกับคนเล่นกล้ามเลย
อืม
อืมต้องหมูของเขาจะมีกระดูกนิดนึงนะเป็นกระดูกโครงไก่นิดเดียว
อืม ครับผมก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก็มีนะครับขาย
อันนี้อาวุธหนักเลยนะ
มันมันหนักตั้งแต่ร้านแรกแล้วครับผมยังไม่เห็นอันไหนเบาเลยอันนี้ขายไงบ้างครับ
ขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะไก่ละจ้ะ
เอาเส้นอะไรบ้าง
ผมว่าเป็นเล็ก
เอาเส้นเล็กสอง
เรือนจำกรุงเทพบางเขน
ขายหน้าเรือนจำหรือว่าเข้าไปในเรือนจำ
เข้าไปในเรือนจำพบญาติ
อ๋อเหรอ
อ่า
อ๋อ
มีช่องทางติดต่อไหมครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสองครับ
เจ็ดเจ็ด
ครับผม
ห้าห้าสามหนึ่งแปดค่ะ
เจ็ดเจ็ดห้าห้าสามหนึ่งแปด
ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปให้นะ
แล้วทำไมต้องใส่แบบร้านอาหารร้านนี้ปลอดกัญชาไปด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเข้าเรือนจำไม่ได้ไง
ไม่ได้ใส่
อ๋อเขาเรือนจำเดิน
เข้าเรือนจำไปก็ติดคุกเลยปกติเห็นนะไม่ใส่ผงชูรสอันนี้บอกไม่ใส่กัญชา
อืมแต่ผงชูรสใส่ใส่นัวเลยไหมฮะ
โอเค
ไม่ใส่ค่ะ
<laughs>
ต้องนู้นลูก ต้องนู้น
นี่นี่กล้องนู้นกล้องนู้นนี่แต่เครื่องปรุงก็จะมีให้เป็นไหอย่างนี้นะฮะนี่
ต้องนู้นลูก
คือห้าสิบบาทให้เยอะมากอ่ะ
อืมขออนุญาตลองฮะ
เครื่องในก็ครบนะ
อืม
แล้วก็มีข้อไก่ด้วย
ชามหนึ่งให้เยอะมากเครื่องเต็มไปหมดห้าสิบบาท ข้อไก่ก็มีนะฮะ
อร่อยไหมหนู
อืม
ป้ามาเทสหน่อย
อร่อยมากฮะ
อร่อยไหม พอกินได้ไหม
หืม แฟนใครที่อยากโดนมาตำกันได้ห้าสิบบาทถูกมากวันหลังผมจะมาถ่ายใหม่
คุ้มมาก
อันนี้ร้านขนมจีนก็มีนะเป็นร้านเจ๊แต่ภูเขาทองนะครับปกติขายถ้วยเท่าไหร่ครับ สี่สิบ
สี่สิบ
ปกติขายอยู่ที่ไหนครับ
ไปงานทั่วเลยค่ะน้อง
อ๋อตามงานต่าง
ออกไปทั่วออกตามงาน
ใช่ค่ะงานที่แล้วพระรามแปด
เอ้ย
ๆงานที่เราพระรามแปดหน้าตาน่ากิน
อ่าตรงพระรามแปด ตรงนี้จะเป็นลูกชิ้นปลากาย อันนี้เขียวหวานไก่โอ้
เขียวหวานน่ากินมาก
เขียวหวานตีเต็มเลย
เป็นกะทิค่ะ
หม้อใหญ่สองอันทางนู้นนะครับ
กะทิค่ะน้ำยากะทิน้ำยาป่า
อ่า
อ๋อ
เลยเข้าไปดูด้านในก่อนแบบแต่ว่า
เดี๋ยวก็ไปดูก่อนถ้าเกิดแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาไล่เก็บอีกทีคนนั้นคือน่ากินมากขายยังไงครับเนี่ย
มีชุดห้าสิบกับชุดร้อยจ้ะ
ชุดห้าสิบนี่ได้กี่ลูกอะฮะ
เจ็ดลูกค่ะ
ปกติขายที่ไหนบ้างครับ ทอดสดๆร้อนๆกระทะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ
หนึ่งสองสาม
ด้วยความที่เราอยู่นนทบุรีนะคนก็จะรู้จักเราเยอะนิดนึงก็จะมีคนขอถ่ายรูปเรื่อยๆนะฮะ
อืม
มาลองจ้อปูเนี่ยอันนี้มาจากร้านจ้อปูชลบุรีข้างๆแล้วลองชิมเลย
นี่ โอ้เขาเพิ่งทอดเหรอ
ร้อนเขาทอดเป็ดใหม่ๆร้อนๆตรงนี้เลยให้ดูไส้ด้านใน
อ๋อ
จ้อปูเลยฮะ คือของเขามันออกแนวแบบทรงเครื่องอ่ะคือเนื้อมีทั้งปูทั้งหมูสับแล้วก็จะมีเหมือนไส้ผักอะไรลงไปข้างในไส้ด้วยมีความกรุบๆอันนี้อร่อย
อืม ถูกด้วยนะเจ็ดลูกห้าสิบ
อืมเดี๋ยวครึ่งเดี๋ยวครึ่งเดี๋ยวครึ่ง เอาจริงเหรอ
อ่ะ
อ่า
หกไปละโอเค
เป็นไงอร่อยไหม
มีทิชชู่
ร้อน
เรียบร้อย โดนไปหนึ่งมีเบอร์ติดต่อตรงนี้ด้วยศูนย์เก้าห้าเจ็ดศูนย์ห้าแปดเก้าห้าสองนะฮะอันนี้ติดต่อเข้าไปซื้อกันได้โอเคไปต่อฮะ ร้านนี้เดินผ่านห้ามพลาดเลยนะฮะตอนนี้กำลังดังเป็นกระแสมากนะฮะมันฝรั่งทอดสด
มันฝรั่งสดทอดนะ
เออมันฝรั่งสดทอดมันก็คือเป็นมันฝรั่งที่เอาไปชุบแป้งทอดเลยไม่ใช่เฟรนช์ฟรายใช่ไหมฮะ
หรอ
อ๋อขายยังไงฮะ
ขายขายยังไงครับ
มีชุดละสี่สิบกับห้าสิบจ้ะ
เอาเอาสี่สิบพอ
เอาสี่สิบ
ได้ได้
ปกติขายอยู่ที่ไหนครับ
ตลาดสมบัติบุรีบางบัวทองค่ะ
อ๋อใกล้บ้านเราสมบัติบุรีที่ขายต้นไม้นี่นะของเขาคือเพิ่งทอดสดๆใหม่ๆร้อนๆเลยยังร้อนอยู่แล้วก็ไปคลุกอันนี้เราเลือกเป็นชีสกับบาร์บีคิว
อืม อร่อยอ่ะ
คือมันอร่อยกว่าเฟรนช์ฟรายแน่นอนเพราะมันไม่ได้ผสมแป้ง
อืมแต่ชุบแป้งครับ
อืมแต่ชุบแป้ง อืม
ข้างในเป็นนี้คืออันนี้คือกำลังฮิตเลยนะ
อืม
อืม
กรอบมากขึ้นมา
เสียงกรอบนึกว่าฟันแตกครับ
อ่ะ
โอ้โหเสียงกรอบ
อืม
อืมกรอบฟันแตก
เนี่ยร้านด้านหลังก็น่ากินนะเป็นไก่ทอดหาดใหญ่ข้าวเหนียวไก่ทอดเหมือนกันแต่ว่า
อืม
อันนี้ ตอนนี้มันหนักเกินไปละ
อ๋อเรากิน
เดี๋ยวจะไม่ไหวนะฮะร้านนี้ชื่อว่าร้าน อาลีตาข้าวเหนียวไก่ทอดนะฮะสังเกตว่าเป็นมุสลิมแท้ๆเลยนะฮะ
นี่นะฮะฟังเสียง อืมกรอบแล้วหมักกันมาเลย นี่โป้งอันนี้ร้านไอ้ดำไก่แซ่บไก่ซอสเกาหลีปกติขายอยู่ที่ไหนครับ
ครับผมขายพวกตามงานวัดงานอะไรแบบนี้
ตามงานวัด
อ๋อ
นี่ขายชิ้นละสิบห้าบาทเจ็ดชิ้นร้อยนะฮะแล้วดูซอสมีให้เลือกเยอะมากมันจะดีแล้วพี่คีบขึ้นมือผมได้ไหม
นี่
คือตัวซอสตัวนี้เป็นซอสที่เราไม่เคยเห็นนะสีขาว
อืม มา อืมกรอบอยู่แล้วคือราดซอสไว้แต่ยังกรอบอยู่อ่ะ
ๆซอสคล้ายๆครีมสลัด
อืม
อร่อย ผมชอบซอสตัวนี้มาก นี่เมื่อกี้บอกพี่เขาเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในแต่ผมใจแตกอยู่ร้านนี้แล้วบาร์บีคิวหอมมากอันนี้ไม้ละสิบห้าบาทใช่ไหมฮะ มีหมูกับไก่นะ อยู่บางใหญ่ครับผม
บางใหญ่ อืมเออพอเข้ามาด้านในรู้สึกว่าจะเป็นโซนของแบบร้านของจังหวัดนนท์เยอะขึ้นแล้วตอนแรกจะเป็นเหมือนของที่อื่นนะ
ไม้หนึ่งใหญ่นะฮะบาร์บีคิวหมู
ลองชิมครับ ตัวหมูเขาหมักมาอร่อยอยู่แล้วด้วยอ่ะ
อืมแล้วตัวซอสเขาจะก็เหมือนซอสบาร์บีคิวอะคล้ายๆมีซอสพริกซอสบาร์บีคิว แล้วในไม้ก็จะมีมะเขือเทศพริกหยวกแล้วสับปะรด
โจโจ
อะไร
ไม่ได้เรียกเมืองเรียกหมู
ไอ้เพื่อนชั่ว
ร้านต่อมานะครับเนื้อย่างเมืองนนท์นะฮะปกติขายอยู่ที่ไหนของเมืองนนท์ครับ
ที่ตลาดนกฮูกจ้า
ตลาดนกฮูกอะครับ
จ้า
โหมีแล้วมี
ขายยังไงครับเนื้อ
มีเยอะเลยถ้า
ไม้ละสิบบาทค่ะ
เราถ้าลูกชิ้นไส้กรอกครับ
มีอันนี้ยี่สิบบาทเป็นไส้กรอกไก่
อ๋อ
ไส้กรอกอีสานไก่
ก็คือมีทั้งเนื้อย่างแล้วก็เป็นลูกชิ้นย่างหมดเลย
ลูกชิ้นย่าง ไส้กรอกอีสานด้วยจ้า
เอาเอาเนื้อสองไม้ไส้กรอกสองไม้ครับ
นี่นะไส้กรอกไก่นะฮะ
นี่จ้าเนื้อจ้า
คือ อ่าขอบคุณครับ
อ๋อ เอาเดี๋ยววางไว้นั่นกันจ้ะ
เนื้อย่างลูกชิ้นย่างร้อนๆเลย
เฮ้ย โอ้ยจริงด้วย นี่ครับเนื้อย่างนะ
อืมอืม
อันนี้คือเขาหมักเองเลย นี่นะครับร้านนี้นะปลาหมึกตัวใหญ่มากนะครับแบบนี้ขายไม้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยกับร้อยสี่ค่ะตามไซส์ค่ะ
อ๋ออันอันนี้คือไซส์ร้อยสี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เฮ้
โห
คุณใหญ่อะ
อันนี้คือหมึกไข่อะมันเรียกว่าหมึกอะไรฮะ
กล้วยค่ะ
หมึกกล้วยน่ากินนะครับแต่ว่าแต่ว่ามันใหญ่ไปเรากินมาหลายร้านแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในเออแต่ว่าให้ดูเฉยๆว่าที่งานก็มีหมึกย่างด้วย
ตัวตัวมันใหญ่เกินไป
โอเคไปต่อครับ
ต่อไปเป็นไข่ปิ้งทรงเครื่องฮะมันไม่ต้องปอกแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องปอกแล้วครับกินได้เลยครับ
อันนี้คือปิ้งอันนี้คือนึ่ง
ใช่ครับผม
จิ้มพอไปปิ้งมา มันทำให้มีความกรอบบ้านนอก แล้วข้างในหอม
อืม
ยิ่งราดกับน้ำจิ้มแล้วคืออร่อยมากไม้ห้าบาทได้ไข่สามฟองนะฮะ
ร้านนี้ดีฮะ ปกติขายอยู่ที่ไหนนะครับ
ปกติก็วิ่งตามทั่วๆไปครับตามงานใช่
อ๋อตามตามงานนี่แหละใช่ไหมครับ
ใช่ครับแถวรังสิตแถวตามงาน
ใครเจอที่งานไหนก็ลองกินดูได้ครับอร่อยครับ
เอาอันนี้ร้านอูมามิซูชิ burn ไฟนะซูชิชิ้นละสิบบาทที่ไหนครับร้าน
ขายตลาดสินไพบูลย์วัด
ตลาดไหนนะครับ
สินไพบูลย์จ้ะวัด
อยู่วัดกู้เหรอตลาดสินไพบูลย์วัดกู้
ใช่จ้ะ
ครับ นี่นะมีเบอร์ติดต่อตรงนี้นะศูนย์หกสองสี่สี่เจ็ดเก้าสองหนึ่งสามนะ
เคยดูอยู่เคยดู
อ๋อขอบคุณมากครับ นี่ฮะ
อันนี้เป็นแซลมอน burn นะชิ้นนี้แค่สิบบาทนะฮะ
อร่อย
อร่อย
สวัสดีครับทำไมไม่มาพ่ออ่ะ ไม่ยอมมาไม่ยอมมา ลูกมันมี ครับเข้ามาด้านในนิดนึงนะจะเจอกุ้ยช่ายตลาดพลูนะครับมีทั้งแบบทอดแล้วก็แบบนึ่งใช่ไหมครับ
จ้า
อันนี้ขายยังไงครับ
ชุดละสามสิบจ้า
ชุดละสามสิบเอาเอาทอดชุดหนึ่งร้านครับผม
อันนี้อันนี้เดี๋ยวก่อนชื่ออะไรนะ ใช่ไหมคะ
ปั้นอยากได้นึ่งอยากปั้นอยากได้นึ่ง
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อแล้ว ลืมชื่อแล้ว
ลืมชื่อแล้วเหรอ เดอะแปดครับเดอะแฝด เดอะแฝดที่เป็นฝาแฝดกินจุครับ อันนี้ อันนี้สามสิบเท่ากันไหมครับ
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยว สรุปก็คือผมอยากกินแบบทอดพวกอยากกินแบบนึ่งนะครับก็เลยซื้อมาทั้งสองแบบนะ
ร้อนเหรอ
ประกอบ
คือเขาไม่ได้ห่อแป้งนะเนี่ยคือเขาไปปั้นกับแป้งรวมกันแล้วก็ไปนึ่ง
อืม คือเขาให้กุ้ยช่ายเยอะมากพวกในชิ้นหนึ่งชิ้นเขาใส่กุ้ยช่ายเยอะมากจนแบบเคี้ยวไปเป็นเป็นกุ้ยช่ายเลยอ่ะ ความเยอะของกุ้ยช่ายด้านในนะ คือแน่นปั๊บเลยฮะ
เขาดังอยู่แล้วนะกุ้ยช่ายตลาดพลูเนี่ย
เกตบะหมี่เกี๊ยว อันนี้ปกติร้านอยู่ที่ไหนอะครับ อ๋อเกี๊ยวอยู่เกี๊ยวอยู่ อ๋อตามงานอันนี้กล่องเท่าไหร่ครับ เอาสองกล่องครับเฮ้ยกล่องเดียวแบ่งกินเนี่ย
เออแบ่งกล่องนะ
กล่องเดียวแบ่งกินเอาเอากล่องนึงครับ
คือเขาให้เราเลือก กุยเกี๊ยวลูกใหญ่มาก เป็นนุ่มมากเราไม่ติดกัน ร้านผัดไทยห่อละยี่สิบแบบนี้ผมชอบมากแต่ที่นี่พิเศษกว่าที่อื่นหน่อยผมว่ามีหลายรสมาก
อ๋อปกติร้านนี้ก็จะขายตามงานนะครับ
ห่อละยี่สิบหมดเลยร้านนี้เฟี้ยวร้านนี้เฟี้ยว
อืม
เลยยี่สิบบาทข้างในไม่กะโหลกกะลานะมีพวกผักมีไส้กรอกมีพริกแห้งมีอะไรอย่างงี้
อืม เขาผัดมาหอมด้วยนะ
อืม ผมบอกให้ว่าปริมาณเนี่ยยี่สิบบาทอะจุก
อืม อืม ของผมเลยครึ่งไปหน่อยนึงมันอร่อย
อืม
อืมมาม่าอร่อย
อืม อันนี้คืออะไรอ่ะที่ไส้กรอกอีสานทอดกรอบ
ไส้กรอก ใช่ครับ อันนี้หกสิบครับ นี่สี่สิบ
เอาสี่สิบพอป่ะ
สี่สิบพอละครับผม อันนี้ผมก็ไม่เคยกินนะ เป็นไส้กรอกอีสานทอดกระเทียม ตัวรสชาติก็คือเหมือนไส้กรอกอีสานปกติแหละ
เมนูโปรดคุณ
เมนูโปรดผมผมกินทุกทุกวันมาสองอาทิตย์ละสองสามอาทิตย์แล้วอ่ะ
หรอ คุณถึงได้อ้วนอย่างเงี้ย
ครับ
ครับครับ ค่ะ
สุดท้ายนะเดินเข้ามาจนสุดงานแล้วโซนตรงนี้เป็นโซนของของกินที่แบบเป็นนั่งกินนะก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเรือมีขนมจีนแล้วก็มีหอยทอดนะฮะทุกอย่างห้าสิบหมดร้านเขาจะรับออกตามงานอย่างเงี้ยแหละ
อืม
นี่ผมไม่ดูหน้าต่างขนมจีนแล้วเขาจะมีผักเคียงให้ตักให้ได้ไม่อั้นนะฮะ
ต่อไปลองก๋วยเตี๋ยวเขานะฮะ ผมลืมสั่งน้ำตกแน่เลย
อ่า
ผมสั่งเล็กเนื้อตุ๋น
เออผมก็จะมีไข่ต้มไว้ด้วยในขนมจีน ปั้น ห้าสิบบาทเขาเรียกว่าอะไรเนื้อมาเกือบครบด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
นี่นี่ปลาใบนาง
แล้วน้ำซุปหอมมากคุณต้องลอง
อืม
โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับงานเรียกว่างานมหกรรมโอท็อปนนทบุรีนะครับอยู่ที่ศาลากลางเมืองนนทบุรีนะครับอันนี้จะจัดประมาณน่าจะปีละครั้งนะฮะครั้งหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับที่นี่นอกจากของจังหวัดนนท์แล้วอ่ะ ก็ยังมีของจากจังหวัดอื่นๆมาขายด้วยเรียกว่างานใหญ่มากนะ
ไม่มีโอกาสมาตอนนี้ไปดูรีวิวในคลิปผมได้ตามร้านต่างๆตามไปกินร้านที่อยู่ในจังหวัดนนท์เนี่ยแหละ
อืมโอเคฮะก็ประมาณนี้ฝากด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขนมเบื้องนะครับก่อนกลับ
อืม
หนึ่งสองสาม